ใจไม่สงบวุ่นวายในหัวกับเรื่องเดิมตลอดเวลาทั้งวัน พอจะแนะนำให้มันหลุดพ้นจากอาการนี้ได้ไหมคะ อยากจะหยุดความวุ่นวายจากการคิดเรื่องวุ่นวายในหัวถูกไหมครับ มนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่เป็น ระบบการทำงานของตัวเราอยู่แล้วในระบบของจิตเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของความจำในอดีตกับการคิด ปรุงแต่งต่างๆในอนาคต เป็นระบบที่เกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลานะ เราใช้สิ่งนี้ในชีวิตเป็นประจำตลอดเวลา แต่เราไม่รู้ตัว ย้อนกลับไปเหมือนเดิม คือเขาเคยทำการทดสอบนะเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเขาทดสอบยังไง เขาบอกว่าวันหนึ่งมนุษย์คิด หลายหมื่นครั้ง นะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง หากเราได้ฝึกจริงๆ เราจะรู้เลยว่าความคิดเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากและดับเร็วมาก แต่ ความคิดเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ก็จริง แต่เราสามารถเห็นความคิดที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่นำความคิดที่เกิดขึ้นและไม่จำเป็นกับเราในขณะนั้นมาต่อยอด ปัญหาเนี่ยความคิดเข้ามาไม่ได้เป็นปัญหา แต่ความคิดที่ไม่ได้ถูกรู้เลยเนี่ย แล้วเรานำมาต่อยอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าคิดวนไปวนมาไม่จบไม่สิ้นอันเนี้ยปัญหา เคยเป็นไหมครับว่า เคยกำลังคิดเรื่องเรื่องนึงอยู่อะ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องเลยนะ คิดเป็นมั่นเป็นเหมาะคิดเป็นจริงเป็นจังคิดทั้งวันทั้งคืน มารู้ตัวอีกที เฮ้ย เราคิดเรื่องอะไรอยู่อะ มันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ และมันไม่ใช่เรื่องที่เร่งด่วนด้วยซ้ำแต่เรากลับคิดเรื่องนี้ เป็นเวลานานบางคนเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้น กลับมาที่ประโยคเมื่อกี้ ความคิดอะไม่ใช่ตัวปัญหาครับ เพราะเราต้องอยู่กับสิ่งนี้ทั้งวัน แต่หากเราไม่รู้ความคิดนั้นเลย ไม่เท่าทันความคิดนั้นเลย แล้วเราเอาความคิดนั้นมาปรุงแต่งต่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบไม่สิ้น จบแล้วก็วนใหม่ จบแล้วก็วนใหม่ เนี่ยแหละครับที่เป็นปัญหา เพราะเราไม่เคยรู้เท่าทันสิ่งนี้ แล้วปล่อยให้สิ่งเนี้ยทำงานแล้วก็ฟุ้งซ่านปรุงแต่งต่อเนื่องไปไม่รู้จบ ทำให้โดยปกติ วันหนึ่งอาจจะต้องคิดแค่หมื่นเรื่อง เพิ่มขึ้นไปเป็น 30,000 40,000 เรื่อง 40,000 เรื่องมี 10,000 ครั้งที่คิดเรื่องเดิม แบบนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยแน่นอน ถูกไหมกลับมาบ้านแบบ อยากจะทิ้งตัวเลยอะเพราะว่า ความคิดอะเวลาคิดมากๆเราเหนื่อยถูกไหมเราเครียดเรากังวลแล้วก็ดูดพลังงานมากๆดังนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรต้องมีสติไงครับ ถ้าเรามีสติแล้วแม้กระทั่งสิ่งที่เราเห็นความคิดตรงเนี้ย เราจะสามารถหยุด และเห็นและให้ความคิดตรงนี้ดับไปได้พอดับไปเนี่ยไอ้กำลังของความคิดตรงเนี้ยที่เราไม่ คือความคิดเหมือนพายุอะ แรกๆอ่ะ กำลังน้อยถูกไหม แต่พอเราปล่อยให้ไม่ให้ความคิดเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มหมุนใหญ่ขึ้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 นเขาเรียกพายุอารมณ์ไง ถึงตอนนั้นน่ะคุณคิดเรื่องเดิมซ้ำๆเป็นชั่วโมงอ่ะ คุณคิดว่าถึงเวลาจริงๆเขาจะลงให้คุณเหรอ ความคิดเขาไม่ลงให้คุณแล้วนะก็คุณไปสร้างเขาแบบ อภิมหึมาใหญ่โตขนาดนั้นน่ะ ดังนั้นสำคัญสุดที่จุดเริ่มต้น คิดต้องรู้ครับ คิดเรื่องอะไรอยู่ต้องรู้ รู้จากอะไรจากการฝึกสมาธินี่แหละครับ เราฝึกแล้วเราจะเริ่มเห็น พอเห็นเราจะเริ่มวางได้ พอเราวางได้ปุ๊บ ความคิดเข้ามาก็ไม่ได้เป็นปัญหา ความคิดจะเข้ามา 10,000 ครั้งก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะคิดทุกครั้งก็รู้ทุกครั้งแล้วก็วางได้ทุกครั้ง ก็ไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าไม่ถูกรู้เลยแล้วไหลกับความคิดนี้ไปเป็นชั่วโมงหลายๆชั่วโมง อันนี้ปัญหาครับ ก็จะเกิดอาการอย่างที่ พี่ ท่านนี้บอกนะครับคือ เป็นคนย้ำคิดย้ำทำคิดวนเวียนแต่เรื่องที่ผ่านมา นานแล้ว เวลานั่งสมาธิใจไม่นิ่งคือเมื่อสักครู่เป็นคำตอบนะครับ เกิดการย้ำคิดย้ำทำนี่ไงเกิดจากการที่เราไม่ได้มีสติแล้วก็ไปดับความคิดที่เกิดขึ้น ทันท่วงที ทีนี้ วิธีการนะครับอันนี้ผมมีแชร์ไปในไลฟ์เมื่อวานแล้วนะครับว่าเวลาเราเป็นคนย้ำคิดย้ำทำเนี่ยแล้วมานั่งสมาธิเนี่ย ใจจะไม่นิ่ง เพราะอะไร เพราะว่าก่อนที่จะมานั่งอ่ะเราคิดเรื่องเยอะมากๆมาตลอดอ่ะแล้วเราเป็นเขาเรียกว่า ภาษาเหมือนเดิมนะเขาเรียกว่าอาสวะ เรียกว่าสันดานแล้วกันสันดานที่นอนเนื่องอยู่ของเราเนี่ยเป็นคนคิดเยอะ เราสร้างเหตุแห่งการคิดเยอะมา พอเรามาทำสมาธิคือ นั่งอยู่เฉยๆ เงียบ เหมือนจับปูใส่กระด้งอะครับ เหมือนเอาลิงจับใส่กรงอะ ไม่อยู่ครับ พอไม่อยู่เสร็จปุ๊บก็จะแบบพล่านถูกไหมก็จะคิดตามสภาวะที่เราเป็นมาก่อน สิ่งที่ทำได้คืออะไรครับ เริ่มต้นจากการรู้และเห็นความคิดตามความเป็นจริงก่อน คือความคิดเข้ามาอย่าไปปฏิเสธเขาผมบอกแล้วว่าความคิดเนี่ยเป็นระบบการทำงานอัตโนมัติของร่างของระบบชีวิตของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังมีวิญญาณการรับรู้อยู่เนี่ย เราหยุดคิดไม่ได้หรอกครับ ตามเหตุและปัจจัยที่ส่งเสริมให้กับการคิดนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ความคิดที่เข้ามาไม่ใช่ปัญหาหน้าที่ของเราคือเราฝึกสมาธิใช่ไหมเราอยู่กับการบริกรรมยกตัวอย่างเช่นเราอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าออก เวลาที่เราอยู่กับการระลึกรู้ลมหายใจเนี่ยเราจะไม่คิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดการระลึกรู้ลมหายใจจะหายไป เพราะฉะนั้นสองสิ่งที่ทำเนี่ยง่ายมาก ทันทีที่คิดเราจะไม่รู้ตัว ไม่รู้ลมหายใจ เวลาที่เรารู้ตัวเราไม่คิด ก็สังเกตแค่นี้ อยู่กับลมหายใจใช่ไหม อยู่ไป อยู่ไป สักพักหนึ่งลมหายใจหายไปแล้ว คิดอะไรเพลินเลย ไม่รู้ตัวไม่เป็นไรนะ เป็นปกติ รู้ตัวเมื่อไหร่ เฮ้ย ตบตัวเองนิดนึง ตบเบาๆ นั่งสมาธิอยู่นะ อยู่กับลมหายใจอยู่นะ กลับมาก่อน ก็กลับมา แล้วถามว่าต้องไปแบบไปด่าความคิดไหม ไปปฏิเสธความคิดไหม บางคนหลายๆคน ชอบที่จะไปด่าความคิดไง เฮ้ย เข้ามาทำไมอะ นั่งสมาธิอยู่ ดูซิไม่สงบเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมแย่แบบนี้ ถูกไหม หารู้ไหมว่า ทำแบบนั้นน่ะ ยิ่งปรุงแต่งต่อจากเดิมอีก จากเดิมที่คิดและเห็นก็จบไปแล้ว แล้วความคิดก็ห้ามไม่ได้ด้วย ไม่มีใครห้ามความคิดได้ครับ ยิ่งห้ามยิ่งมา เป็นไหม อย่าคิด อย่าคิด คิดกระจุยเลยถูกไหม แล้วทำไง ก็แค่เห็น รู้ว่ามันเกิดขึ้น และเดี๋ยวมันก็ดับไป ไม่เป็นปัญหา เพราะความคิดเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ครับ ไม่ได้คงทนถาวร ไม่มีใครจ้างให้คุณคิดเรื่องนึงๆได้เป็นวันๆ โดยที่ไม่หยุดหรอกถูกไหม หมดเหตุเขาก็ไปเอง แต่เราต้องไม่สร้างเหตุใหม่ขึ้นมาคิดต่อถูกไหม แค่นั้นเองครับ เนาะ ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น เราจะเริ่มแบบไวกับ ความคิดมากขึ้น จะเริ่มแบบเห็นการเกิดดับของความคิดได้มากขึ้น แล้วเราก็จะ เป็นนายแล้วกัน ไม่ได้เป็นทาสของความคิดอีก นะครับ